ละครซิมเรื่องแม่มดน้อยหัวใจฟรุ้งฟริ้ง ภาคสอง ตอนที่ห้า การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แต่เบลล่าตัวคนเดียวย่อมสู้พ่อมดชั่วร้ายถึงสามคนไม่ได้ ในขณะที่กำลังจะพ่ายแพ้ก็มีหลายคนกรูเข้ามา ก่อนจะมีลำแสงจากไม้กายสิทธิ์ถาโถมเข้าใส่เหล่าพ่อมดชั่ว
เบลล่า เป็นยังไงบ้าง
พี่ลุก เบลล่าทั้งดีใจและประหลาดใจที่ลุกตามหาตัวเธอเจอ ก่อนที่พ่อมดชั่วสามคนจะรีบล่าถอยไป เพราะเห็นว่าสู้ไม่ไหว กลุ่มภาคีหลายคนรีบตามพ่อมดชั่วไป เบลล่าที่ใช้พลังไปมากถึงกับอ่อนแรง ส่วนลุกก็เข้าไปประคองเบลล่า ตอนนี้หลุยอยู่ในความคุ้มครองของเหล่าภาคีแล้ว พี่ลุกตามหาฉันเจอได้ยังไงคะ
พี่กลัวว่าจะเกิดเรื่อง เลยไล่เวทติดตามใส่เธอไว้ แล้วก็เกิดเรื่องจริงๆ ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมเบลล่า
เบลล่าส่ายหน้าก่อนจะโผล่เข้าไปกอดลุก
ปลอดภัยแล้วไม่ต้องกลัวนะ
ลุกกอดปลอบเบลล่า แล้วทั้งหมดจึงตัดสินใจกลับไปที่โรงเรียนเวทมนต์เมกาลอส กลุ่มภาคีก็ตามกลับมาด้วย มันหนีไปได้ น่าเจ็บใจจริงๆ โรซินบอกอย่างเจ็บใจ เพราะเขาต้องการจับพวกนั้นด้วยมือของตัวเอง โทษฐานที่ทำน้องสาวของเขา ตอนนี้แม้โรเซ่จะหายดีแล้ว แต่ก็ยังมีอาการหวาดระแวงอยู่ ฉันขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ผลีผามทำอะไรลงไปโดยไม่บอก ตอนนั้นฉันตามแสงสีฟ้าไป จนกระทั่งไปถึงที่ฮอนเขาเดียวอยู่ และเพิ่งได้รู้ว่ามีแค่โอกาสสั้นๆ โอกาสเดียวเท่านั้นที่จะช่วยหลุยด้วยการยืมพลังของฮอนเขาเดียว จนตัวฮอนเขาเดียวได้สลายไปแล้ว
เขาคงสะกดให้เธอตามแสงนั้นไปแค่คนเดียว
ลุกให้ความเห็น เพราะโรซินบอกว่าจู่ๆเขาก็พลอยหลับไม่ได้สติตอนที่เฝ้าเบลล่าอยู่
ไม่ต้องคิดมากนะ ยังไงก็ตามเธอช่วยหลุยออกมาได้แล้ว
ตอนนี้หลุยอยู่ที่ไหนคะ
หลุยกำลังพักรักษาตัวอยู่ คงต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ
แล้วเราจะเอายังไงต่อดีคะ
พี่คิดว่าพวกมันต้องไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่ แต่พี่และเหล่าศาสตราจารย์สมาชิกภาคีทั้งหมด ได้ผนึกเวทป้องกันที่นี่เอาไว้แล้ว จะไม่มีใครสามารถทะลวงเข้ามาถึงในนี้ได้ เพราะฉะนั้นที่นี่จึงปลอดภัยที่สุดแล้ว
พวกมันบอกว่าต้องการไม้กายสิทธิ์ของฉัน
อย่างที่เดาไว้ไม่มีผิด พวกมันต้องการทั้งเวทมนต์เก่าแก่ และครอบครองไม้กายสิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุด
แล้วถ้าพวกมันทำสำเร็จจะเกิดอะไรขึ้นคะ
โลกคงต้องวุ่นวายแน่ ทั้งโลกเวทมนต์และโลกมนุษย์
เบลล่ารู้สึกไม่ดีเลยที่พวกพ่อมดชั่วเหล่านั้นยังลอยนวลอยู่ข้างนอก
เอาละนักเรียนปีสองอย่างเธออย่าคิดอะไรมากเลย ตอนนี้หลุยก็ปลอดภัยแล้ว โรงเรียนก็เป็นฐานที่มั่นที่ปลอดภัยที่สุด ตอนนี้ก็สามารถตั้งใจเรียนได้แล้วนะ
แล้วพวกพี่จะยังอยู่ที่โรงเรียนไหมคะ
เพราะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทั้งพี่ โรซิน และแอเรียส จึงได้รับภารกิจให้คุ้มครองนักเรียนทุกคนที่โรงเรียน เพราะอย่างนั้นคงไม่เบื่อหน้าพวกพี่หรอกนะ
ฉันจะเบื่อหน้าพวกพี่ได้ยังไง ฉันดีใจมากต่างหาก
<coughs> ดีใจที่พี่กับแอเรียสอยู่ หรือดีใจที่ลูกอยู่
ฉ- ฉันก็ดีใจที่ทุกคนอยู่นะสิ พี่โรซินอย่าหาเรื่องฉันนะ
<laughs> เชื่อก็ได้
ไม่พูดด้วยแล้ว ฉันไปเยี่ยมหลุยที่หอสมุนไพรดีกว่า
พี่ไปส่งนะ
ลูกอาสา แต่เบลล่าเห็นสายตาล้อเลียนของโรซิน ก็รีบส่ายหน้า พี่ลุกแล้วก็ฉันไปเองได้ค่ะ เบลล่าหน้าแดงวิ่งออกมา ได้ยินแต่เสียงหัวเราะเบาๆของโรซินไล่ตามหลัง
ดูสิ เด็กนายเขินจนหน้าแดงหมดแล้ว
พี่โรซินบ้า พูดอะไรก็ไม่รู้ เบลล่าเดินมาถึงหอสมุนไพร เห็นหลุยกำลังหลับอยู่ จึงจัดหาดอกไม้มาใส่แจกันวางไว้ข้างเตียง เพื่อหลุยตื่นขึ้นมาจะได้รู้สึกสดชื่น แล้วตัวเองก็เผลอหลับไป แต่ทว่าในฝัน เธอพบว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ท่ามกลางความมืดมิดที่ไร้ที่สิ้นสุด เห็นเงาบางอย่างสีดำทะมึนที่กำลังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เสียงผู้คนกรีดร้องอย่างทรมาน เบลล่าสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็ตอนที่หลุยเขย่าตัวให้ตื่น เบลล่า เป็นอะไรหรือเปล่า อะไรเหรอ
ฉันได้ยินเธอละเมอ เหงื่อแตกเต็มหน้าไปหมด เลยเขย่าปลุก
ฉัน ฉันฝันนะหลุย
ฝันไม่ดีเหรอ
อืม ไม่มีอะไรหรอก แล้วหลุยเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ แต่ฉันเป็นห่วงที่บ้านจังเลย ฉันติดต่อใครไม่ได้เลยเบลล่า
หลุย นี่หลุยยังไม่รู้
เบลล่าสะอึกไป เพราะรู้สึกลำบากใจที่จะต้องบอกเรื่องที่ยากลำบากนี้กับหลุย รู้อะไร
หลุย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอยังมีฉันนะ
เบลล่าบอกฉันมาเถอะ
ทุกคนที่บ้านของหลุย ถูกพวกมดชั่วสังหารทั้งหมด เหมือนโลกทั้งใบตรงหน้าของหลุยพังทลาย หลุยทรุดลงไปกับพื้น เบลล่ารีบเข้าไปกอดปลอบเพื่อน หลุย หลุยต้องเข้มแข็งนะ <laughs> ไม่จริง หลุยยังร้องไห้กอดเบลล่า เบลล่าก็ร้องไห้ไปกับหลุยด้วย เข้าใจความรู้สึกของคนที่ต้องสูญเสียครอบครัวไป มันรู้สึกยังไง ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องทำคืออยู่เคียงข้างเพื่อนให้ผ่านความรู้สึกนี้ไปให้ได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ห้า โถสงสารหลุยมากๆเลย ที่ต้องมารู้ความจริงที่สะเทือนใจแบบนี้ และความฝันของเบลล่า หมายความว่ายังไงกันนะ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย